เบ็ด โอ้ใส่สวยครับ แต้มแรกคืนนี้ แต้มแรกครับผม ใส่สวย โอ้สายมันพันบ่ สายสั่นก็ดอดเลยบัดเนี่ย <laughs> ถือว่าเท่านี้หมดหลายครับ ไปใส่ไป <laughs> ใส่เกียร์ถือโกกับพี่น้อง เบิ่ง ใส่เกียร์ถือกบ <laughs> โอ้แจ๋ว นี่ครับ โอ้ใส่สวยอยู่ อุ้ย ไอช่อน บอกมาหนึ่งแต้มครับใสสวย ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องยามแลงครับผม แดด4 โมงแลงด้วยนี่ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับผม วันนี้พาพี่พาน้องมานี่ครับปักเบ็ดครับผม มาซ้ำไม้เก่าครับผม ไม้สีมาใส่เหยื่อหวก เป็นน้ำแกงครับผมนี่น้ำแกงมันดันขึ้น หน้าบ่ได้เขาดอกนี่ ดันขึ้นครับผมมาจากทางโคราชแล้วปล่อยน้ำมานี่บ่มีฝนเลยนี่แต่น้ำขึ้นแห้งครับผม มื้อนั้นมาใส่กระเด็ดอยู่ครับมื้อนี้เลยมาลองซ้ำเบิ่ง นี่ครับมื้อนี้ ไอ้เหยื่อนี่มากครับผม เหยื่อเขียดเหยื่อเขียด เต็มสวนซานเลย แต่มามื้อคืนครับผมประมาณ แปดร้อยอยู่อะ100 กว่าตัวครับผมประมาณ100ตัวนี่แหละ คุบเอาคุบเอาเลยมื้อคืน ไต่ถือมองครับผมได้หลาย เอาเดี๋ยวจะให้มาลุ้นเบิ่งน้ำกันครับผมว่า สิคือบ่มื้อนี้มาซ้ำไม้เก่า ไปเบิ่งกันครับผม น้ำดันครับ เข้าไปใส่ได้นี่แจ๋วเลย ไปเบิ่งกันครับ เลยครับ มา เอา ประมาณนี้ครับ ขาหน้าอยู่ผิวน้ำ ครับผม โอ้ย เหลือหลายอยู่ครับนี่ ขออนุญาตไปใส่ก่อนเนาะ หมายมันก็ถ่ายยากครับ แบบเนี่ยจั่งซี้ หาหม่องตั้งกล้องยาก เดี๋ยวผมใส่แล้วก่อนนะครับ ย้านค่ำเนาะ จั่งใดมาพ้อกันตอนยามครับผม มื้อนี้สิมีลุ้นบ่นะครับ มาซ้ำหมายเก่า หมายไอ้ช่อนใหญ่นะครับ จั่งใดมาเจอกันครับผม ไปครับ ครับผม มาพ้อกันยามหัวค่ำครับผม ทางนี้อยู่ดี โอ้ ผมอาจจะสิมีผมผู้เดียว <laughs> อยู่ท่งพุ้นนะครับ ร้องเพลงกันแตกๆ แซวๆ อยู่ เออ เนาะ คนหากินหลายกันครับผม เขียดอยู่ดีครับ น้ำมันขึ้นเด้อครับนี่ ผมขอปักไม้กัน โอ้ย เปิดเพลงม่วนกันเนาะ <laughs> เนาะ ใส่ไกลกันเลยครับนี่ น้ำขึ้นครับ ขยับเบ็ดนิดนึงครับ เดี๋ยวเขียดตายครับ ลองอยู่ดีกัน เขียดใหญ่เรา อยู่บ่ คือบ่ดิ้น เอ้า ครับผม เดี๋ยวจั่งใด หลังใดถืกปลาถืกหยังก็สิถ่ายเบิ่งเนาะครับผม เดี๋ยวเดินยามก่อนเนาะ น้ำมันขึ้นครับผม ขยับเบ็ดขึ้นจักหน่อย น้ำล้น อู้ เกือบขี่รถมาบ่ได้ครับ คลอง <laughs> ต้องเปลี่ยนทางกลับใหม่แล้วนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อครับผม ว่าสิมีแต้มบ่เนาะ ไปครับ อู้ ครับผม อุ้ย หลังนี้โดนครับพี่น้อง โดนครับ หยาบหยาบเลยคันเบ็ด โอ้ ใส่สวยครับ แต้มแรกคืนนี้ แต้มแรกครับผม ใส่สวย หาขีดได้ครับผม ปะ เดี๋ยวในตั้งกล้องนะ ขอปลดก่อนครับ ใช้งามเลย ครับผม เอาออกบ่ได้ครับ ตัดเลย นี่ ใส่สวยครับพี่น้อง ช่อนแกง ใส่งามๆเลยครับ ไป เก็บ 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 แต้มแรกครับคืนนี้ ใส่สวยครับ นี่ ไปกันต่อครับผม แต้มแรกแหกหมานละ อู้ ครับผม พี่น้อง บุกเข้ามาใส่อย่างคักเลยนี่ หลังนี้มีอาการครับ อู้ นี่ครับ มันก็กินแนวนี้ พี่น้อง เบิ่งวะ โอ้ สายมันพันบ่ สายสั่นก็ดอดเลยบัดเนี่ย <laughs> แต่ว่าเท่านี้หมดหลายครับ ไป ใส่ไปขึ้นครับ เอาขึ้นมาก่อน ใส่เหลือหน่อยเดียว น้ำกับปักมดกะหลายพี่น้อง ต้องฟ้าวปลดครับ ผมงงมาก เอา เดี๋ยวปลดก่อนครับผม ใส่สวยอีกหนึ่งแต้มครับ ครับผม หลังสุดท้ายแล้วครับ ผลงานเราคืนนี้ครับ สองแต้มครับ สองแต้มเด้อนี่ บักนี้ตายแล้วอะ บักใหญ่กว่านี่ แข็งครับ เบ็ดคาปากเลย ถอดบ่ได้ครับ <laughs> ถอดไม่ได้ ถอดไม่ได้ กินเลิกแฮงครับ มันเครื่องใส่อยู่ละ เอานะครับ ถือว่าสวยอยู่คืนนี้ เดี๋ยวจั่งใดมาลุ้นนำกันต่อยามมื้อเช้าครับผม ยามเช้าเฮาเบิ่งกันต่อเนาะ สิมีแต้มมาเพิ่มบ่ ค่ำนี้กะมันหมานอยู่ครับ พอได้เฮ็ดเมนูอยู่ ไปครับ จั่งใดเดี๋ยวมาพ้อกันตอนเช้านะครับผม ไปกลับบ้านละ ตอนนี้ก็เกือบ 4 ทุ่มแล้ววะ ไปครับผม ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องตอนเช้าเนาะครับผม ตอนนี้ก็เวลาตี 5 ตี 5:20 ครับผม ออกมาเช้าแน่นะครับ คนหลาย <laughs> ได้เต็มทุ่งเลย คนมาหาปลา หลังนี้สบายดีครับ มากู้เบ็ดครับผม มากู้เบ็ดเนาะ เดี๋ยวหลังใดที่ติดปลาก็สิถ่ายให้เบิ่งครับผม ย่างกลับมาคือเก่า เดี๋ยวไปกู้คือเก่าครับ อ้าว ไอ้ยะ หลังนี้เบ็ดหายไปไสครับ เฮ้ย คนเต็มทุ่งเนาะครับ โอ้ เบ็ดหายเฉย หลังนี้ก็สบายดี ไอ้เหี้ย หลังนี้เขียดก็สบายดี น้ำขึ้นหลายครับ น้ำขึ้นกว่าเมื่อคืนอีก อันนี้ยังอยู่ดีครับ ไอ้ยา อันนี้เขียดก็อยู่ดี เขียดอยู่ดี ไอ้ยา ว่าผมโดนแล้วล่ะ เบ็ดหายครับผม แก่งวังหันนี่ ขี่สวนกันอยู่ครับ เบ็ดหาย อุ้ย เอาแล้ว เล่นผมแล้ว โอ้ เบ็ดหายครับ เดี๋ยว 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 อยู่ดีครับหลังนี้ เบ็ดหายหลายหลังอยู่เดี๋ยวนี้ ป๊าด โดนเข้าแล้วครับพี่น้อง โดนขโมยแล้วครับ หลังนี้อยู่ดี หลังนี้อยู่ดี จัง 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 อยู่ดี หลังนี้ก็อยู่ดี สบายดีครับ โอ้ ตาหน่าย เขียดก็อยู่ดีครับ เขียดก็อยู่ดี เขียดดิ้นดีอยู่ครับ ถืกอยู่นี่แหละครับ เบ็ดขาด ตัดเบ็ด <laughs> ไปแล้วแหละ เขียดสบายดี ไปแบบรวดเร็วครับผม ข้องใจนำเบ็ดหายอยู่เนี่ย โอ้ เขียดก็อยู่ดีครับ ย้อนน้ำมันขึ้นนำแล้ววะ น้องว่า อุ้ย หลังนี้ติดครับ หลังนี้ติดกบพี่น้อง ป๊าด <laughs> ใส่เขียดถืกกบครับพี่น้อง เบิ่ง ใส่เขียดถืกกบ <laughs> โอ้ แจ๋ว นี่ครับ โอ้ ใส่สวยอยู่ เอา ปลดครับผม นี่ครับ กบ <laughs> โอ้ เกือบเข้าตา เอ้า แต้มแรกครับเช้านี้ ได้กบเฉย งงเลย ถือขี้เดียนสิซ้ำใดเนาะ นี่ครับผม ไปลุยกันต่อ อย่างนี้ เหยื่อหายครับ เดี๋ยวย่างออกมาให้เรา ลุยป่าใส่เลยครับนี่มองนี่ ลุยป่าใส่ มันเป็นตามีโตสันดอก เขียดยังดินเดี๋ยวๆนะพี่ มันสิแจ้งแล้วเด้อครับพี่น้อง ไป ลุยกันต่อครับในป่านี่ อยู่ในป่านี้ ขึ้นได้ตัวหนึ่งครับในป่านี้แต่ว่า มดหายแห้งครับ ห้างแบบไงเลยห้างแบบ มดดำอ่ะ มีหัวพญา น้ำขึ้นคักเลยครับเนี่ย เบ็ดเราจะเป็นอย่างไร เบ็ดเราจะเป็นอย่างไร ตัวนี้ครับมด เล่นแล้วมดเล่น นี่ครับมดดำมันหายครับ หนึ่งแต้มครับเช้านี้โอ้ยสองแต้ม มดมันหาย ผมก็บ่กล้าจับมด <laughs> มันบ่กล้าครับ โอ้มดดำ เอาออกมาก่อนครับ เสียงหมดเสียงหมด มดมันเยอะ แต้มที่สองครับ โอ้โหงานครับวะ แถมมดมาพร้อม ไปลุยกันต่อ บรรยากาศยามเช้าครับผมพี่น้องครับ เอามาฝากเนาะ ปลากะพอได้กิน แต่ว่าถือว่าหมานปานใดนี่ บรรยากาศครับผม พุ้น หม่องผมใส่ย่างไปพุ้นละ คันบ่ถืกลักเบ็ดก็สิโอเคอยู่แล้ววะ ถืกลักหลายหลังอยู่ครับผม นี่ ตะกี้ผมมาใส่ตอนเหยื่อฮวกนี่ น้ำบ่ทันหาดทางเลยครับ นี่น้ำมันดันขึ้น เขาปล่อยน้ำมาจากพุ้นละ ทางโคราชราชสีมาพุ้นละ นี่ครับ บรรยากาศยามเช้าครับ หมอกบางๆ เนาะ เอานะครับ เบ็ดยังเหลืออยู่ เดี๋ยวไปยามอีกก่อนครับ 10 กว่าหลังนี่แหละ ไป คือบ่ครับทางนี้ เยอะ เบ็ดหายครับผมพี่น้อง หายอีกแล้ว หลายหลังแล้วเด้นี่ นี่ยางเก็บหมดเลยติวะ โอ้ เป็นศูนย์ เดี๋ยวให้อยู่ เบ็ดหายครับ เนื้อปูครับผม โอ้ คันหักพร้อม มีแต้มอีกไหม ฝั่งเนี้ย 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 เขียดยังอยู่ดีเลยครับ มันขึ้น เขียดอยู่ดี เดี๋ยวย่างมาเก็บครับผม ลักฮอดเบ็ดกันเลย นี่บ่ ยุบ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  เขียดดิ โอ้ ปลาครับ ปลาพี่น้อง อุ้ย ฮึบ ไอช่อน บอกมาหนึ่งแต้มครับ ไซส์สวย โอ้ ติด ติด ไซส์สวยหนึ่งแต้ม เอาขึ้นมาเลย มีอยู่ปลา อย่าปลาบ่มีเด้อ ฮึบ ยาวอาดหลาดเลย ปลายาว ไปครับ เก็บครับผม เดี๋ยวขาตั้งกล้องมา วางไว้รถพุ่นนะ หนึ่งแต้ม ครับผม ก็สรุปผลงานมื้อนี้เนาะ <laughs> สามแต้มครับผม เช้านี้ ขึ้นได้สองนะครับ ก็บ่ส่ำหมานปานใดครับผม บ่สู้เหยื่อฮวกมื้อนั้นนะครับ น้ำมันขึ้นนะครับ น้ำมันดันมานะครับ เขาปล่อยน้ำมาเนาะ เบ็ดก็จาก 50 กว่าหลังครับผม เหลือประมาณ 40 หลังนะครับ ถืกขโมยหลายครับผม ย่างเก็บเอาบักคักเลยของผม <laughs> หายรัวๆ เลยนะครับ เอานะครับ นี่ผลงานเฮาเนาะ พอได้กินอยู่ดอกวะ จังใดกะสิได้พ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้คือสิได้ไว้ส่ำนี้แหละนะครับ เบ็ดหายหลายพร้อมนะครับ จังใดกะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนำครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามนะครับ จังใดเฮามาพ้อกันคลิปหน้าครับผม ว่าเบ็ดสิหายอีกบ่ <laughs> โอ้ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ